เลื่อนเลือน
อีขี้เหลือนนี่
เลือนโอ้โหเลือน แม่งเลือนมา เสกพี่จ้าง1,000ไปกระทืบมันดิ
อยู่ไหม
ควายยาไม่เข้าหรือเปล่า ยาหมู่บ้านมันได้เหี้ย
ไม่เข้าคือ มีคลาสแวมไพร์ด้วยเฮ้ยอยากเล่นหมออะบาทหลวง
มันมีคาร์ดเลยไหมคาร์ดแบบเติมน้ำมันแล้วแบบได้น้ำมันเยอะ
ไฮโรเลอร์
ๆกูหาศพซอมบี้ ยัดเข้าเตา
ตอนนี้กูมี66ใช่ไหม แคนไดขับรถไฟแล้วรถไฟเร็วขึ้นบัตร
เฮ้ยกูขอเฮ้ยกูขอ
แล้วเกิดมาให้ฐาน2อันแต่ไม่สามารถจะไม่มีอาวุธตีใกล้ให้ก็ไม่มันแค่เกิดมาไม่มีอาวุธตีใกล้เหมือนไอ้ตักดนตรีกูอะหมอ
เฮ้ย
มาแล้ว
20 30 40
มาแล้ว
20
เฮ้เฮ้
ไม่เสียใครจะ
40 10 20 30 40ผมมีบัตรเงินผมมีบัตรทองบัตรรับเงาหวยบัตร30 20 30 40 20 30 40
เฮ้เฮ้
ผมชอบขึ้นรถผมชอบขึ้นเรือผมชอบขึ้นเหนือ
ชอบขึ้นลิฟต์20 30 40 20 30 40
30 40
เฮ้เฮ้เฮ้
ยังแม่กูจะ
ลงรถผมชอบลงเรือผมชอบ
ฟังบลูทูธเป็นเมาส์ไอ้เหี้ยกูก็ว่าอยู่ทำไมเมาส์กูขยับไม่ได้ คืออยากจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะคือกูเพิ่งเปิดหนังได้ประมาณ1 นาทีคือ trailer แม่งยังไม่จบที่ตังโทรมาผมแม่งจะดูมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วทุกครั้งที่กูเปิดเรื่องเหี้ยนี้ขึ้นมานะเอาละไอ้เหี้ยสายเรียกเข้าเหมือนตอนกูแดกข้าวเลย
กูเข้าใจ
ชวนไว้ก่อน
พี่กูรู้แกเลย
กูดูหนังเรื่องนี้ไม่จะพูดว่าไม่จบก็ไม่ใช่เพราะกูยังไม่ได้ดูเลย1 นาที
ไปดู
นี่ใช่ไหมกูนั่งวนดูดาวไอ้ trailer ไอ้ที่มันเป็นแบบมันจะเป็นดาวเฉียดน้ำขึ้นไปเป็นโลโก้กูแม่งนั่งดูมา4 รอบแล้วกูยังไม่ได้ดูเรื่องเลย
โอ้หนังอันนี้บ้านหนังค่ายพาราเมาใช่ปะ
กูกำลังแบบเอาละวันนี้ได้เวลามันละกูมีเลกูมีแท็กซี่เอาละกูกำลังจะฉีกถุงเลไอ้สัตว์ดูหนังที่ตังโทรมาโอ้
มันหนังเรื่องอะไร
หนังผมจะดู D&D ผมกำลังดู D&D
D&D
ก็ไอ้เคยที่มันเคยเป็นบอร์ดเกมอ่ะ
บอร์ดเกมมันคือบอร์ด
บอร์ดเกม
มันชื่อว่า Dragon City เอ้ยไม่ใช่
Dragon อะไร
ไม่ใช่ Dragon City มันชื่อว่า Ancient เอ้ยดา Ancient เนี่ย Dragon เฮียนะ
เอ้ย
Dragon เฮีย
Dragon and Dungeon ใช่ป่ะ Dungeon and Dragon เอ้ยเฮียแม่ง
Dragon City แล้วกัน
กูมี15ตัวสามารถส่งของขวัญให้1คนได้มีด็อกเตอร์มีนักขุดเหมืองมีนักดนตรีใครจะเอา15ตัวนี้ใครจะเอาอาชีพอะไรกูเอาราคา15ซื้อได้คนนึง
ผมอยากเป็นอาชีพนักใช้เงินผมอยากเป็นอาชีพนักใช้เงินคนอื่น
แล้วมึงเอานักดนตรีไปนะไอ้สัตว์มึงเล่นดนตรีอย่างเดียวนะมึงเล่นให้เพื่อนฮิวเลือดให้เพื่อนไอ้สัตว์
เอ้ยไม่ได้ใช้เงินอย่างเดียว
กูอยากเป็นนะให้กูเป็นเปล่าให้กูเป็นเปล่ากูจะได้แบบรีเลือดให้มึงอย่างเดียว
มึงมีตั๋วใช่ไหมเนี่ย
กูมี
อันสองอาชีพอันที่สองอ่ะ
นักดนตรี
อาชีพอันที่สองอ่ะคือดีดนตรี
พี่ผมทำไม่เป็นผมทำอะไรไม่เป็นเลยผมทำเป็นแต่ใช้เงินคนอื่น
เต้มีตั๋วด้านซ้ายไหม
เหี้ย
ไม่มี
ซื้ออาชีพให้
เต้ไปคาร์บอย
เต้ไปเป็นคาวบอยนะไปหลอกเจ็ดตูด
เอ้ย
เฮ้ย
ดูสมว่าดูสิ
เหี้ย werewolf นิ่งนิก werewolf
จะมาดูชองดี
ระวังแล้วกลางคืนกูจะแปลงร่างกูจะมีขนขึ้นแล้วกูจะเป็นหมาป่าเดียวดาย
เฮ้ยต้องมีเพลงด้วยต้องมีเพลงด้วย ตอนนี้เดี๋ยวเวลาเป็นหมาป่าเดียวดาย
เอาเต้สู่ของหมาป่าไหม
กูกระโดดกัดคอกระโดดกัดคอกระโดดกัดคอ
ยังไม่เบื่อผู้เบียวไอ้เหี้ย
เอ้ยแม่
นิกซื้อนักดนตรีมายัง
เดี๋ยวกูจะเป็นนักดนตรีแล้วกันนะ
เดี๋ยวพี่ให้เต้
มันมี
โอเค
มันมีนักลอยไหมลอยอย่างเดียวไม่ทำอะไร
เฮ้ยไอ้เต้ไอ้เหี้ยเขาเรียกนักเติม
คนวะเต้ลองกด E ดิเต้ลองกด E ดิกด E แล้วเป็นไอ้ด็อกเตอร์ได้ไหม
เป็นไรไม่ได้เลยพี่เป็นอย่างเดียวคนโง่
เฮ้ยนึกว่าเป็นคนที่เขาไม่รัก
จนมาเห็นกับตาจนพาใจมาเจ็บ
เฮ้ย
กูไม่ใช่คนไม่เขาไม่รักคนที่เขาไม่แคร์
สีกบ่มีมองเย็บหัวใจที่ให้ใจ
เฮ้ยไอ้คันมันมีคันรถไฟด้วยคันรถไฟกี่บาทคันคนแถบกี่บาท
50ตัว50ตัวเก็บไปยาว
ไอ้เหี้ย
ซื้อให้มึงได้นะตอนนี้แต่กูจะไม่มีอาชีพเล่นเลย
เราแค่นี้ไปก่อนก็ได้นะเอาแค่นี้ไปก่อนก็ได้นะ
ไอ้กูขอ high roller เนี่ย
ได้เอาเลย
เฮ้ยใครเป็นมนุษย์หมาป่าขี้เลื้อนอ่ะ
ผมเป็นผู้ใหญ่บ้านครับไอ้เสกมันเป็นหมาป่าขี้เลื้อน
ไอ้หมาป่าขี้เลื้อนเนี่ยเหี้ยเสก
เลื้อน
ไอ้ขี้เลื้อนเนี่ย
เลื้อนโอ้โหเลื้อนแม่งเลื้อนมาไอ้เหี้ย
แย่ว่ะแย่ว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้หมาไอ้เหี้ย
เดี๋ยวใช่ไหม
มึงระวังนะเว้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยตอนกลางคืนมันโดนกัดคอไงไอ้เหี้ย
โดนคอ
แบบเนี้ยถ้าไอ้เสกตายหัวไอ้เสกไปขายได้20อ่ะ
เออไอ้น้องหมาไอ้เหี้ย
ที่กูกดรับเงินแล้วกูได้ของกูได้เงินโคตรเยอะเลย
กูซื้ออันนี้มาละกูซื้อถ่านมาแล้วนะ
เฮ้ยพี่
ฮะ
พี่กูมีน้ำมันตางู
เฮ้ย
ทาถูทาถูตรงที่คุย
เฮ้ยอันนั้นมันน้ำมันจิ้งเหลนหรือเปล่า
อ๋อโอเคน้ำมันจิ้งเหลนมันพอจะกู
มี95
อันนี้มาเตะอันนี้มาน้ำมันมวยไม่เคยได้ยินไอ้เหี้ยน้ำมันมวยห้ามทาขาไอ้เหี้ยน้ำมันหมาห้ามทาคุย
เหี้ยไอ้เหี้ย
เอาปืนพกก่อนดีกว่า
แบ่งไปเดี๋ยวพี่ซื้อให้น้องนั่งเดี๋ยวพี่ซื้อให้
นี่
แย่งกันแล้วแย่งกันแล้วแย่งกันแล้ว
160เอาออกไปก่อนไม่มีตังค์นี่มี
ตังของกระสุนหน่อย
ไอ้เดี๋ยวมึงไม่ใช้ปืน มึงไม่ใช้
ไม่เอา
เดี๋ยวเราอัดคลิปยังเนี่ย นิ่งๆเราอัดคลิปยังเนี่ย
กดอัดตั้งนานเลยเฮีย เอาไอ้สัตว์ลืมสวัสดีเลยนั่นลืมสวัสดีเลย3 2 1นะใหม่นะ3 2 1 set and action สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมแล้วตอนนี้คุณผู้ชมก็อยู่ในเกม Roblox นะครับผม map รางตายนะครับผม map map ชื่อภาษาอังกฤษชื่ออะไรนะ
รถไฟเดินเร็วเดินเร็วรถไฟ
แบบชื่อ Dead Rails นะครับผม
รถไฟจะไปโคราชตอนถึงราชบุรี
ตดอีกทีถึงบริษัท
เอ้ย ไอ้เหี้ยลองไม่ต่อวะ
อันแล้วใครเราเข้ามาไม่เชี่ย
ไอ้สัตว์เอ้า เฮ้ย
เหลือ5 บาท
ลืมบอกจุดประสงค์ของเกมนี้นะครับก็คือขับรถไปเอ้ยไม่ใช่ไปรถไฟ
100,000
คือขับรถไฟนะครับผมขับรถไฟไปเรื่อยๆนะครับผมไปเรื่อยๆก็คือแบบ ไปจนถึงแบบประมาณแบบจุดมุ่งหมายประมาณ100,000มั้งน่าจะ100,000ประมาณนั้นนะครับผม100,000หรือ70,000ก็ไม่รู้นะก็คือ
หนึ่งคน หนึ่งคน70,000 เมตรครับสองคน80,000ให้ไปทีละ10,000ถ้าสี่คนก็100,000
ประมาณนั้น
นิ่งซื้อทานมาซื้อทานได้หน่อย
ซื้อกูซื้อไปแล้วมึงดูตังกูสิเนี่ยตังกูหมดแล้วเนี่ย
นี่ไอ้ไม่ใช่ไอ้นี่ไอ้เต้ไอ้นี่
มาดิมาดิมาดิ
ควาย
มาดิมึงมาดิมาดิ
จะหนีแล้ว
ครับน้อง พี่ขอนิดนึงถ้ามึงซื้อฐานกูเดี๋ยวกูให้ปืนเลยก็ได้
เฮ้ย
คุยเอ้ย
ซื้อฐานก้อนนึงเดี๋ยวพี่ให้ปืนเลย ฐาน ไอ้เหี้ยอันนี้ ไอ้เต้ อันนี้ไอ้เหี้ย เร็วๆมันเสียเวลา
แล้วเตะไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันขับก่อน
มึงจะละ
จะไปเผาไอ้เหี้ย
เอาไปทำเหี้ยอะไร
โอ้ยนะ ไป
ไอ้เหี้ย
เด็ก
กูหลอกไอ้เหี้ยไม่ให้ปืนเลยแต่ปืนกู
เด็กดูดิ
ไม่ได้เดี๋ยวแต่ว่าตกดึกหัวน้ำมันมวยไปทาพี่
ไอ้ทาตูดอะทาตูดนะไอ้อ่านได้ ไอ้เหี้ยถ่ายทอดวิญญาณยุทธเข้าตูดเนี่ยระวัง พวกมึงก็
เดี๋ยวเข้ามาใกล้กูเดี๋ยวไปกลัวนะ
จอดก่อนป่ะ จอดก่อนป่ะ กูลืมวางอันนี้แผ่นนึงอ่ะ ขับไปเรื่อย
มันมีของ
ขับไปเรื่อยๆเลยก็ได้
ไปบ้านซ้ายมือ
บ้าน
มา
เฮ้ยดูแล้ว
เฮ้ย
ปล่อยมาปล่อยมา
<laughs>
แม่
เหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยเอาศพเฮ้ยมาฟรีมาฟรีมาฟรี
เออมาฟรีเหรอมาฟรีเหรอไหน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 ระวังนะระวังของปลอมมันดูดไอ้เหี้ยดูดไปน้ำลายฟูมปากกูไม่รู้ด้วยนะ
โอ้ยเฮ้ยกูยิงม้าตาย
อ้าว
อ้าวยังไม่ตาย
ระวังนะ
เออ เอ๊ะ
น้ำมันงูมันทำอะไรได้
เอ๊ะ
ที่ไม่ใช่
เพิ่มเลือดเพิ่มเลือดเอาเพิ่มเลือด
ดื่มอันนี้มันดื่มไม่หิวเลือดเร็ว
อ๋อโอเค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 
นี่ดีกว่าเป็นเนตอ่ะ
โอเคโอเคดีดีดี
ไอ้เชี่ยหมากูไอ้นี่
เฮ้ย นิกไหน
เอามาคือละ
นิกไหนนิกอยู่ข้างล่างไอ้ควายนิกดีดกีตาร์อยู่เนี่ยไอ้เหี้ยอันนั้นไม่ใช่นิกไอ้ควายเนี่ย
ไอ้เต้เอามาวันนี้
อะไรนี่อะไรไป
มันไอ้เหี้ยเต้
เดี๋ยวตารถเดี๋ยวไม่ใส่คนตายนะ
ไอ้เหี้ยโดนไอ้เต้ขโมยมา
พี่มาตาย
ไอ้เหี้ยมาตายมาตาย
กูบอกอย่ามาตัดอย่ามาตัดไอ้สัตว์เอ้ย
พี่หมาเป็นที่โตกไอ้เหี้ย
เอ้ย
อากาศร้อนมาเป็นที่โตกเลยสัตว์
เอาแต่กลางคืนเรียบร้อยแล้วไอ้ควายโอ้ไอ้เหี้ย
มาเป็นที่โตกนี่ผมสตาร์ทไปแล้วพี่
โอ้
นี่ผมสตาร์ทไว้ละเอ้ยกูตอนหลังพี่กับกับนี่กับกับ
เดี๋ยว
พี่กูตกกูตก
เฮ้ยเต้ตกไอ้เต้ตกไอ้เต้ตก
มามือคำแล้วเร็ว
ไอ้เหี้ยเร็วๆมันมืดเร็ว
เอาวู้อะพี่
ขึ้นมาขึ้นมา
เอาวู้เอาวู้
เรื่องร้อน
มามามาไปเต้ขึ้นมาแล้วไป
เอาหมาหาย
โอ้
ดมมาเลยอ่ะ
กูดู
เลย
มึงเผาไปแล้วเดี๋ยวก็วิ่งกันทั้งรถหรอกไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยไอ้เสหาย
เฮ้ยเหี้ย
ไอ้เสหาย
แปลงร่างกลายเป็นหมาไปแล้ว
บนราคาบนราคา
เอาใช่เหรอมันไม่ได้อยู่บนราคาไม่ใช่เหรอเอาไอ้เสกหาย
ไอ้เสหาย
ไอ้เสกหายไอ้เสกหาย
ตกพี่ผมตก
เอาไอ้ควายไม่บอกอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่ไอ้เหี้ยไอ้พี่ตังกูขับ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่บอกไอ้เหี้ยเอ้ย
วิ่งมาวิ่งมาไม่ได้ไปไกลไม่ได้ไปไกลพี่มา
นั่นตอนคืนวิ่งไปนะ
เหี้ยแม่
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ตอนคืนวิ่งไวกว่าชาวบ้านเอาเถอะเห็นตอนกลางคืนได้ไหมเนี่ยเสก
โอ้พี่ไม่มาเต็มชุดเกาะเลย
เฮ้ยนักดนตรีดีดไปครับดีดไปเรื่อย
เฮ้ย
เฮ้ย
ดีพอยังดีพอยัง
ไม่ดีดไม่สุด
อ๋อ
ไม่
เฮ้ยกูโดนตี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 
ใช่ผมก็ว่างั้นนะพี่
หมอกูแตกเอ้ยไม่ใช่นักดนตรีกูแตก
เนี่ย
ชุบเองชุบเองชุบเอง
โดนตีจริงด้วยไอ้สัตว์โดนตีอย่างเดียวไม่สู้เลย
กูมีอาวุธที่ไหนล่ะ
มึงเก็บกีตาร์มึงขึ้นมาเลย
เก็บแล้วเก็บแล้ว
มึงดีดให้เพื่อนเลยเอาศพไปเผาหน่อยใครมีกระเป๋าเอาศพไปเผาหน่อย
ได้ได้ได้กูมีเดี๋ยวกูเก็บเองเดี๋ยวกูเก็บเอง
แล้วโดนตีกูแม่งโดนตีอย่างเดียวเลยสัตว์
เดี๋ยวเก็บเองเดี๋ยวกูเก็บเองมาเชื้อเพลิงอ่ะเดี๋ยวกูเก็บเองมา
เอาไปเผาเอาไป
หมดยังหมดยังเชื้อเพลิงหมดยัง
น่าจะหมดแล้วมั้ง
โอเค
เอ้ยนิกดนตรีไอ้กีกูรู้ว่าวิธีเล่นกีตาร์คือถ้าขึ้นอ่ะถ้ามองขึ้นอ่ะมันจะคีย์สูงมองลงจะคีย์ต่ำเลย
นี่รถไฟยูนิคอร์นเลย
สนุกกูละเฮีย ขาย
เต้ขึ้นมา
รถไฟยูนิคอร์นเลยเฮีย
เต้ขึ้นมาก่อนกูจะบิดแล้ว
เต้ขึ้นมาเตะ
พี่ ผมบอกเลยไฟฟ้าสายฟ้าเราก็ไม่กลัว
ไปแล้ว
เฮ้ยปีเตอร์
อยู่ไหนวะทานหล่นมายัง
หล่นไปแล้ว
อันนี้นี่ติดอยู่ตรงซอกนี่
เอ้าไอ้เหี้ย
มึงติดอยู่ตรงซอกเลยเตะ
ซอกไหนอะซอกฟันเหรอ
เอ้ยเนี่ยซอกเนี่ยซอกไข่
เหม็นเนี่ย ยี่ท่านที่ซอกไข่
ไอ้เหี้ยอนาคตหรือปัจจุบันเส้นทางของเราจะไปไหนกันแน่ เด็ดไลเนอร์เหี้ยไปละ
เฮ้ย เส้นทางเหรอ หมาขี้เรือนนี่มันนำทางกูแล้ว
ตัวนุ่นหมาขี้เรือนไอ้ตัวนุ่นอ่ะ
ไหน
นั่นน่ะไอ้หัวขาวนั่น
อ๋อไอ้ตัวหลังเนี่ยนะ
หัวขาว เดี๋ยวเสกมึง50ตัวเร็วจังวะ มึงลงกับกูแค่รอบเดียวเองนะเว้ย ไอ้ไม่ดิมึงเล่นกับเพื่อนก่อนนะนี่นี่หว่า
มันเล่นกันก่อนได้นี่ เฮ้ยข้างหน้ามีหมู่บ้าน
เอาดินิกมึงอยู่บนนี้ไหม
ได้
คอยเล่นกีตาร์ก็พอแล้ว
ได้ เดี๋ยวกูดีกีตาร์
กูเผลอโดน
เอาไม่ให้กูไปเก็บศพอ่ะ ไปเก็บศพไปนะ
ไม่ต้องเดี๋ยวกูเคลียร์ก่อนเดี๋ยวกูเคลียร์ก่อนมึงดีกีตาร์ไป
ได้ เฮ้
กูตีเลยตีด้วยพวกเลยตีด้วยพวกเลย
เฮ้เฮ้เฮ้อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยตายหมดเลย ชิบหายละชิบหายละ ชิบหายละ
พี่โดนระเบิด
กู ตายหมดเลยเอ้า
ไม่ พี่มีปืนไว้ประดับหรือไงวะไอ้เหี้ย
เอ้ยเอากูแล้ว กูไม่มีของตีมันกูแตก
แล้วพี่ไม่หยิบขั้วตี
พี่ผมมีผ้าพันแผลนะพี่
กูแตก ไอ้เหี้ย
ไม่กูอยู่ดีหลังกูระเบิดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วใครโยนระเบิดไปบอกเพื่อนด้วยนะรอบต่อไปโยนถ้าโยนระเบิด
มันถือระเบิด
อ๋อซอมบี้ถือระเบิด
ไอ้เหี้ย
ไอ้ควายเอ้ยเอาไม่เป็นไร
ไอ้มันกูว่าไม่ซื้อปืนดีกว่าวะ
ไอ้เหี้ยขออาวุธไปให้กูป้องกันตัวหน่อยได้ไหมสักอันนึงอะอะไรก็ได้
เอาที่ขุดมา
ได้นี่อันนี้นี่อันนี้
ไหนถ่าน
นี่ นี่ เอาปลาหัวมันเลย
ไอ้เหี้ยมึงเอาถ่านให้กูไปปาหัวมันเหรอ
นี่มีสองอัน
นี่อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้นี่เอาไปขี่มัน
มึงให้กูไปขี่ซอมบี้เหรอ
เออเอาไปขี่มัน
เดี๋ยวที่ขุดหายนิก
มึงขายยังเนี่ยไอ้เหี้ย
เอาขวานแล้วที่ขุดหายไปไหนวะ
อ้าว
ไม่กะว่าจะแบบเอาที่ขุดไปขุดเลยด้วยเวลาตามทาง
อ้าวแล้วมึงจ่ายตังค์ยังที่ขุดอ่ะ
ยัง
อ้าวยังไม่ขาย
ขุดบิน
แถวๆนี้แหละที่ขุดอาจจะอยู่บนหลังคานะ
เอาไป
มาขวานมา เอ๋มีขวานละมา ไอ้เหี้ยอาวุธป้องกันตัวละ
โอ้
โปรดติดตามตอนต่อไป